ก็จะมาเป็นในส่วนของตัวหมึกแบบ Rollerball นะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนหมึกได้ทุกตัวนะคะอ่าอันนี้ในส่วนของ ไอ เอ็ม Rollerball นะคะสำหรับตัวรุ่นนี้ ก็ รุ่นถัดไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว Jotter เอ็กซ์ แอล นะคะสำหรับตัว Jotter เอ็กซ์ แอล นะคะก็ตระกูล Jotter นะคะจะทำกันออกมานะคะ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะคะ สำหรับตัว Jotter นะคะก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น Standard นะคะไซส์ออกมาจะเล็กกว่าตัว เอ็กซ์ แอล นะคะอ่าสามตัวนี้เป็นโมเดล Jotter ทั้งหมดนะคะ ความแตกต่างคืออะไรบ้างนะคะ ลองมาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว body ตัวนี้นะคะกับตัวนี้ขนาดเท่ากันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Jotter Standard ตัวนี้เป็น Jotter Stainless นะคะ ความแตกต่างคืออะไร คือในส่วนของตัวด้านบนนะคะ เป็นวัสดุที่เป็น Stainless นะคะ ในส่วนของตัวสีด้านล่างนะคะ ดูจะรู้สึกแตกต่างกันนะคะ ตัวสีเลือดหมูตัวนี้นะคะ จะเป็น purple สี purple นะคะ ก็จะเป็นสีที่สุดมาจนถึงปลายปากกาเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Stainless ทั้งหมดนะคะสำหรับตัว Jotter ตัวนี้นะคะ เป็น Jotter Standard นะคะ ตัวสีอ่าจะมาสุดตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตัดด้วยขอบสีเงินนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวก Jotter Standard วัสดุตัวนี้นะคะ จะทำมาจากพลาสติกนะคะ การใช้งานพวกนี้จะเป็นรุ่นกดทั้งหมดนะคะ แล้ว Jotter ก็พัฒนาขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ให้ตัวด้ามใหญ่ขึ้นมานะคะสำหรับตอบโจทย์คนที่ชอบดีไซน์ปากกาที่ทรงด้ามเรียวนะคะ เพราะว่า Jotter เขาทำ Parker ทำรุ่น Jotter นี่ออกมานะคะ เป็นรุ่นที่ฮิตค่อนข้างยาวนานนะคะ มีมาเกิน สิบ กว่าปีแล้วนะคะสำหรับโมเดลตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีมาก เพราะฉะนั้นก็เขาก็จะรู้ถึงปัญหาและก็ความชอบของผู้ใช้งานนะคะ ก็เลยพัฒนามาเป็นตัว Jotter เอ็กซ์ แอล ซึ่งทรงเดียวกันนะคะ แตกต่างกันที่ว่า Jotter เอ็กซ์ แอล จะยาวขึ้นมานะคะ ขนาดตัวด้ามนะคะ อ้วนกว่าเดิมนะคะ จึงเรียกว่าเป็นไซส์ Jotter เอ็กซ์ แอล Monochrome นะคะ แล้วก็ความยาวตัวด้ามก็เพิ่มขึ้นนะคะ แต่คงลักษณะความเรียวของปากกาเอาไว้นะคะ ก็สำหรับตัวตอบโจทย์ปากกา เอ่อสำหรับ สุภาพบุรุษบางท่านที่ชอบปากกาทรงด้ามใหญ่นะคะ สุภาพสตรีก็ใช้งานได้เช่นเดียวกัน เพราะว่า ปากกาด้ามเล็กนะคะ บางท่านก็ชอบ แต่บางท่านก็ถนัดปากกาทรงด้ามใหญ่อ่าเพราะฉะนั้นรุ่นนี้ออกมาก็เลยขายดีนะคะ คอลเลกชันปัจจุบันของตัว เอ็กซ์ แอล ตอนนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะทำออกมาด้วยกันสีสีเป็นเงินทองนะคะ ดำแล้วก็ rose gold นะคะ แต่รุ่นเดิมก็มีอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับรุ่นก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดู ตัวนี้ก็เมื่อกี้ที่พูดไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Jotter Stainless นะคะ สีตัวนี้จะเป็นตัว Jotter Stainless สี Purple นะคะ ก็จะเป็นตัว body อ่าตัว Jotter Stainless ตัวนี้นะคะ Made in ฝรั่งเศสนะคะทั้งหมด ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Jotter Standard นะคะ ก็สีตัวนี้นะคะ ตัวสีน้ำเงินจะเป็นสี Original นะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็ทำกันออกมาค่อนข้างเกือบ สิบ สีเช่นเดียวกันนะคะ สีตัวนี้จะเป็นตัวสี เอ่อ Collection New ขึ้นมาก็คือเขามีโทนน้ำเงินแล้วเขาก็เลยมี เอ่อ ออกสีที่ออกเป็นฟ้าเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นเหมือนน้ำเงินอ่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ คราวนี้วันนี้ก็มีในส่วนของตัวเซตมาฝากกันด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ Jotter Standard นะคะ สำหรับตัว body ทรงกดตัวนี้จะเป็นในส่วนของลูกลื่นนะคะ แล้วก็ลักษณะการเปิดปลอกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Jotter แบบ Rollerball นะคะ ทรงเปิดปลอก สำหรับตัวนี้นะคะ Parker เขาทำออกมาแยกขายนะคะ ทั้งตัวด้ามเดี่ยว Rollerball ก็ได้ ด้าม ballpen ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบางท่านอยากจะไปใช้เองหรือว่าเป็นของฝากนะคะ ก็สามารถที่จะทำเป็นเซตได้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะคะ ก็คือดูดีแล้วก็ราคาไม่สูง อ่า เวลาที่เราจัดเซตออกมาก็ค่อนข้างดูดีเลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นสองด้ามในหนึ่งกล่องนะคะ สามารถที่จะเป็นของขวัญ วันพิเศษนะคะ ให้กับ คนพิเศษได้นะคะ ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยลูกลื่นหนึ่งด้าม Rollerball หนึ่งด้ามนะคะ ตัวเซตตัวนี้นะคะ ก็จะมีในอย่างคลิป มีคลิปที่ลง detail ละเอียดของตัวรุ่นนี้ body นี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายสีนะคะ อ่า สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวรุ่นถัดไปนะคะ จะเป็นในส่วนของแบรนด์ Artifact นะคะ วันนี้จะมีมาให้ชม สอง รุ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็น Artifact รุ่นที่เป็นชื่อรุ่น Hallmark นะคะ เป็นสียอดฮิตที่ขายดีนะคะ Black Chrome นะคะ ตัวด้ามจะเป็นตัวสีออกดำนะคะ แล้วก็ดำด้านๆนะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีเงินนะคะ ชื่อแบรนด์ของเขา Artifact จะมีตรงนี้ และในส่วนของตรงแหนบก็จะมีสัญลักษณ์ของแบรนด์นะคะ การใช้งานเป็นทรงหมุน เวลาทำชื่อก็จะออกมาเป็นสีทองแบบนี้นะคะ สำหรับถัดมานะคะ ตัวนี้เป็น Artifact ชื่อรุ่น Bussel นะคะ ก็เป็นรุ่นยอดฮิตนะคะ เป็นอันดับต้นๆในการที่จะซื้อของฝากให้กับคุณผู้หญิงนะคะ ก็สำหรับสีนี้นะคะ ขายดีนะคะ เป็นตัวสี Bright Rose Gold นะคะ ดูออกมาค่อนข้างดูดีนะคะ ก็เวลาให้ก็ผู้รับค่อนข้างที่จะ happy มากนะคะ สำหรับของขวัญชิ้นพิเศษตัวนี้นะคะ body ค่อนข้างด้ามเรียวนะคะ ตัวด้ามสีขาวตัดด้วยอะไหล่ Rose Gold นะคะ การใช้งานเป็นทรงแบบกดแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวลูกลื่นนะคะ ที่เป็นแบรนด์ Artifact นะคะ สามารถที่จะเวลาที่เราเปลี่ยนหมึกนะคะ เราสามารถที่จะใช้หมึกของ Pentel หรือว่า Parker ได้ใช้งานร่วมกันได้นะคะ ขนาด size body เท่ากันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์ ballpen เป็นแบบ ballpen นะคะ ballpoint ลูกลื่นนะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นในส่วนของตัวดินสอนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Rotring นะคะค่อนข้างเป็นแบรนด์ดินสอที่เป็น professional นะคะ pencil ก็ตัวนี้เป็นตัวรุ่นท็อปนะคะของ Rotring นะคะชื่อของเขาคือ Rotring แปดร้อย plus นะคะมีขนาดทั้ง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด นะคะแล้วก็มีทั้งด้ามสีดำแล้วก็ตัวด้ามสีเงินนะคะตรงแหนบก็จะมีเขียนคำว่า Rotring นะคะเวลาทำไมถึงมีชื่อ plus นะคะรุ่นนี้นะคะพิเศษกว่ารุ่นอื่นก็คือจะมีในส่วนของ stylus ตรงนี้นะคะเวลาที่เราจะใช้งานสามารถที่จะหุบหัวดินสอได้นะคะแล้วก็เวลาที่เราหมุนตรงนี้อ่ามันก็จะมีตัวเกลียวล็อกนะคะก็จะมีหัวดินสอโผล่ออกมานะคะเวลาที่เราจะใช้เราก็กดปกติอ่า นะคะ ก็วัสดุจะทำมาค่อนข้างเป็นวัสดุอย่างดีนะคะแล้วก็แบรนด์นี้เป็นแบรนด์สัญชาติเยอรมันนะคะสำหรับ body รุ่นนี้นะคะะตรงในส่วนของตรงนี้เขาจะมีเขียนว่า made in Japan นะคะสำหรับตรงนี้นะคะ อ่า Japan แล้วก็สัญลักษณ์ของ Rotring ก็คือตรงวงแหวนสีแดงนะคะรุ่นนี้เพิ่มความพิเศษขึ้นมาคือตัดด้วยขอบสีทองด้วยนะคะแล้วก็ทรงดินสอของเขาออกแบบมาเป็นดินสอทรงหกเหลี่ยม สำหรับตัวรุ่นที่รีวิววันนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัวขนาด ศูนย์จุดห้า นะคะ เราก็เพิ่มความพิเศษเวลาที่เราจะทำของขวัญนะคะเราก็สามารถที่จะเพิ่มชื่อนะคะหรือว่าข้อความนะคะลงไปบนดินสอได้เช่นเดียวกันเวลาที่เราจะหุบหัวดินสอเราหมุนอ่าก็จะเก็บแล้วนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะคลิปสั้นๆนะคะเป็นตัวอย่างในส่วนของอ่าปากการุ่นต่างๆนะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ